แล้วก็สบายดีน้องภามี โดยสบายดีบ่าวเท่เนาะ ฝากช่องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะอยู่ลาวหรืออยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีไปเบิดซุหม่องซุบ่อนเนาะ นะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตะวันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้เนาะ บ่าวตะวันก็ได้มาเยี่ยมน้องธงเนาะ แล้วก็ถือโอกาสมาช่วยน้องภามีเพิ่นถางหญ้าพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นถางคนเดียวเนาะ ก็คิดอีตนเพิ่นเนาะ ก็เลยยกทีมงานมาช่วยเพิ่นถางหญ้าอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวตะวันก็ยังบ่ได้มีอีหยังติดไม้ติดมือมาฝากน้องภามีเนาะ กะตั้งใจไว้ว่าหลังจากที่ถางหญ้าแล้วจะพากันไปกินข้าวปุ้นเนาะ อยู่บ้านธาตุพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เตรียมอีหยังมามื้อนี้เนาะ เอาแต่เหื่อแฮงมาพี่น้อง มาช่วยเพิ่นถางหญ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปเบิ่งเพิ่นถางหญ้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวตะวันก็สิขอตั้งกล้องแล้วก็ขออันนั้นถางหญ้าช่วยเพิ่นก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มานำกันมื้อนี้ก็มีบ่าวเท่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สบายดีน้องภามี โดยสบายดีบ่าวเท่เนาะ ฝากช่องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ว่าบ่าวเท่ Channel เนาะ
บ่าวเท่ Channel เนาะ โดย
เด้อ
สบายดีสาวหลาย คนบ้านๆเนาะ ฝากช่องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ชื่อช่องสาวหลายสาวบ้านๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหลาย
เพิ่นก็หาก็เปิดช่องใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แบบมานำเนาะ โดยก็มีคือเก่าทีมงานเฮาเนาะ สาวกึมบ่าวลาว สบายดีเด้อสาวกึม
สบายดีจ้า
สบายดีบ่าวลาว ทีมงานเก่าเฮาเนาะพี่น้อง ไปไสไปนำกันช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่าวลาวเพิ่นถางหญ้าช่วยน้องภามีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปฮอดพุ้นแล้วตีกลับมาพี้ ตีกลับลงมา
โอ้ย เสียได้หลายเด้อ ผู้ตะปูมา
เฮ็ดแป๊บเดียว เฮ็ดหยังเนี่ย อาชีพเก่าข่อย
อาชีพเก่าเพิ่นว่า
กรรมกร
โดย
โอ้ ขี้ดินเต็มเลย
โอ้ย บางแน่ถึกส่งฮะ ฮะ บ่ว่า
เออ แม่น อย่ามันแหละ เต็มที่มันนี่นะ
เป็นอย่างเด้สายบุญบ้านป่านี่เนาะ
โอ้ยสบายดีว่าตะวันข่อยไปเอายานางมาไว้ใส่แกงหน่อไม้
โดย โอ้
เพราะว่าซื้อแพงนะอยู่บ้านข่อยฮะ
อ๋อ
อืม
มันบ่มีเนาะบ้านเฮาเนาะโดย
บ่มีข่อยเลยมาเห็นอยู่นี่ข่อยก็เลยเอา
มาถางหญ้าก็ได้ยานางเมือนำถือว่าคุ้มเนาะสายบุญเนาะ
โอ้ยโดย ได้ยานางได้
โดยได้ยานางพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยานางหลายได้อยู่ที่ดินอันน้องภามีเนาะ
มาเด้อข่อยอยากได้ยานางพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังบ่ฮู้เลยมื้อนี้
บ่าวตะวันก็ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตั้งกล้องแล้วเสียหญ้าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดี ทางง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนาะแต่ว่าใหญ่กว่านี้มันก็สิลำบากพี่น้องเอ้ย ถ้าป้าใหญ่กว่านี้แล้วมันสิทางบ่ได้เนาะ ตอนนี้มันยังน้อยยังทางได้อยู่ มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องแต่ใครแต่ว่ามีลมเนาะมื้อนี้ เลยพออยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีลมนี่อยู่บ่ได้เลยมื้อนี้ฮะมันแดดเนาะ มันแดดมันมีลมก็เลยอากาศเย็นแน่ก็บ่ร้อนปานใด ทางหญ้าก็พอทางอยู่พ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็บ่ หลายปานใดต้นก็บ่ใหญ่เนาะ
แดดตอนแรกต้นเล่นค่ะ ตอนแรกมันหนาวแม่ ต้มมาได้ก่อนเลยละ แข่งแตกบ่เว้าน้องเนาะเขียดอยู่ได้
หลังจากทางหญ้าแล้วว่าภามีเพิ่นก็สิเฮ็ดลักคู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิเฮ็ด ขุดขุม ตั้งลักหัวไว้แล้วก็เฮ็ด ไม้เขตไม้แดนไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าไว้ก็ดี เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปทักทายกับน้องทองมีไปเบิ่งน้องนะภามีเพิ่นถางหญ้าเพิ่นพี่น้องเนาะ คันใช้แต่เบิ่งแต่บ่าวแต่วันถางหญ้าก็ยันพ่อแม่พี่น้องเบื่อพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนำก่อนเนาะ
บ่เบื่อดอกข่อยถ่ายโดนๆแฮงบ่เบื่อ
โดย <laughs> เดี๋ยว ก็มีกาเนาะ เพิ่งขึ้นนึกขึ้นได้เนาะมี FC เม่นมาถามว่า ที่ดินของน้องภามีนี่ ลายกว้างซำใดเพิ่นว่าลายปานใดความกว้างเพิ่นว่าเนาะคือว่าลายแน่เบิ่งคือว่า กว้างแท้เพิ่นว่าเนาะ สำหรับดินน้องทองมีนี่ก็เป็นตอนกลางเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นตอนกลางส่วนนั้น ตอนโตอยู่ ส่วนเบื้องกันนะขวามือนี่ก็มีเจ้าของแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็เบื้องใต้นี่เบื้องซ้ายมือนี่ก็มีเจ้าของแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ของน้องทองมีอยู่ทางกลางเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางกลาง ทางกว้างนี่ก็มีแต่11เมตรพี่น้องเด้อคูณ ทางยาวนี่25 เมตรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ 11 คูณ 25เนาะ ตัวดินตัวนี้นะมันเป็นสายมีสามเจ้าเนาะพี่น้อง พี่น้องมีสามตอนเนาะ ตอนขวามือก็เป็นของเขาเจ้าเนาะ ตอนเบื้องซ้ายมือก็เป็นของเขาเจ้าแล้ว ส่วนของบ่าวภามีมันอยู่ตอนกลางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอเคเนาะ เดี๋ยวว่าตะวันสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้องภามีเพิ่นถางหญ้าพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่หลายเนาะ ใกล้สิแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ยังประมาณ 5 เมตร 5 เมตร หรือว่า 6 เมตรนี่แหละเนาะ ก็สำเร็จพ่อแม่พี่น้อง ยังเหลือบ่หลายเนาะ มีน้องหลายเพิ่นก็มาซอยนำหมู่นี่เนาะ เพิ่นก็มานำหมู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบาย อันน่ะน้องทองมีเป็นจั่งใด หิวข้าวแล้วบ่
ก็จักหน่อยพี่น้อง
จักหน่อยเนาะ
เสียก่อนพี่น้องเอ้ย
เสียหญ้าไปก่อน
โดย
หลังจากเสียหญ้าแล้ว เฮาจึงค่อยออกไปกินข้าวปุ้นนำกันอยู่บ้านธาตุเนาะ โดย
มื้อนี้บ่าวตะวันเพิ่นเป็นเจ้ามือ
โดย
โดย กับเอื้อยบุญมาพี่น้องเนาะ
แม่น
มื้อนี้พี่น้อง
เป็นจั่งใดเนาะ อันมีพี่เอื้อยมีน้องมาช่วย เป็นจั่งใดความรู้สึกดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่น้องภามีได้เว้าให้อ้ายเอ้ยเนาะ ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีที่มีทางเป็นของเจ้าของพี่น้องเอ้ย
โดย
คือว่าอยู่บ้านน้องเพิ่น
จักสิว่า บรรยากาศเป็น สายบุญเพิ่นได้หลายแล้วบ่ พญานางเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เอาเต็มธงนี่แหละ
ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่หลายเนาะ อันทางนี้นั่นแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเนาะ ยังแต่ทางหลังของบ่าวตะวันเนาะ ที่ยังบ่ทันแล้วก็ยังบ่หลายพ่อแม่พี่น้อง ยังประมาณ 5 เมตร 5 เมตรคูณ 5 เมตรเนาะ ก็แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มีกกสมุนไพรเนาะ กับกกเป้าพี่น้องเอ้ย ห่มแบบ มื้อวานนี่กลับค่ำบ่
บ่ได้ค่ำปานใดเจ้า
โอ้
ประมาณ 12 โมงกว่าๆ
โอ้ โดย
เพราะว่า
บ่าวภามีก็ซอยเวียกซอยงานเพิ่นก็ได้เมือกับบ่าวเท่
อ๋อ หลังจากอันนั้นเนาะ หลังจากอันซอยเวียกซอยงานทางบ่าวลีแล้วก็ อันไปบ้านบ่าวเท่บ่
แม่น ไปปลูกหมากโม ไปหดหมากโม โดย
กลับมาพี้จักโมงบัดนี้
กลับมาพี้กะ หากะมาเช้านี้พี่น้อง มาเลยกะมาพี้เลย โดย
โอเค แล้วเวียกแล้วงานทางนั้นแล้วเพิ่นก็มาซอยทางนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย กะมีเวลาบัดหน้ากะไปเยี่ยมไปยามเด้อ ทางสวนหมากโมเฮา
โดย โดย งามแล้วบ่
โอ้ งามได้บ่าวลาวเอ้ย ปีแล
ขึ้นแล้วนะ
แม่น หมากสาลีงามพี่น้องเอ้ย ก็มีหวังว่า
โอเค
เหลือกินกะสิปันแบ่งๆ ให้อ้ายๆ ทีมงานเพิ่นไปกินพี่น้อง
เมื่อ ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ເຈົ້າເມືອພຸ້ນຈັ່ງຊິອັນນັ້ນ.
ໂອ້
ຈັ່ງຊິໄປອັນແວະຫຼິ້ນນຳເນາະ ແລ້ວກໍໄປອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
ມັນກໍເລີ່ມງາມແລ້ວໄດ໋ອ້າຍເອີຍ.
ອໍ
ນ້ອງພາມີນະປູກໝາກໂມຢູ່ໃສເນາະ?
ຢູ່ບ້ານນາຈານ ບ້ານໂຄກນ້ອຍນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນເປັນເຂດບ້ານນາຈານ.
ຜົນຜະລິດເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ ໝາກອັນລູກໝາກໂມ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່າກໍລໍລຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງແຕກກົກແຕກໃບອ້າຍເອີຍ.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ທັນເປັນໜ່ວຍເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ບັດໝາກໂມສຸກ ບ່າວຕາວັນຊິໄປຢ້ຽມເດີ.
ໂດຍ ໄປຫຼິ້ນໄດ້
ຊິໄປຊີມເບິ່ງໝາກໂມນ້ອງທອງມີຫວານບໍ່ເນາະ.
ມີນາ ເມສາ ພຶດສະພາພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໂດຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໄປຫຼິ້ນ ກະໄປຫຼິ້ນ. ໂອ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຊ່ອຍຫຼາຍແລ້ວອ້າຍເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກະບໍ່ຢາກລົບກວນເພິ່ນນະ. ໂດຍ
ເວົ້າຫຍອກເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ
ເພາະວ່າຕອນນີ້ກະຊິພາກັນໄປກິນເຂົ້າກິນຫຍັງແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມີແຕ່ ໂດຍ ສັບໄປເລັກນ້ອຍເນາະ.
ໂດຍອ້າຍ.
ມື້ນີ້ນ້ອງເພິ່ນວ່າຊິແລ້ວບໍ່ນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງສາວກໍບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ອ້າຍເນາະ.
ຢູ່ໃສ?
ເກັບຖ່ານກັບແມ່ເຖົ້າ.
ເກັບຖ່ານບໍ່?
ໂດຍ ເກັບຖ່ານຢູ່ເຮືອນ ຫຼັງຈາກທີ່ເມືອຊ່ອຍດອງ
ທາງບ່າວຕາວັນນີ້ກໍມາ
ໂດຍ
ສາມສີ່ຮອບແລ້ວບໍ່ແຖວນີ້?
ໂດຍ ມາຫຼາຍຮອບແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຕອນນີ້ບ່າວຕາວັນກໍຊິຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບກ່ອນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິລົງມືຊ່ວຍນ້ອງທອງມີເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວຊະເນາະ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິປະໄວ້ມື້ໜ້າມື້ໃນມັນກະຄືວ່າຈັ່ງໃດບຸເນາະ ຊິຊ່ວຍເພິ່ນໃຫ້ມັນແລ້ວຊະເນາະ. ຫຼັງຈາກແລ້ວໂຕນີ້ເນາະ ແລ້ວບ່າວຕາວັນກໍຊິໄປຂໍໂຕອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບປະທານອາຫານທ່ຽງກັນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເວລາກໍບ່າຍໂມງແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີຍທ່ຽງມາແລ້ວເນາະ ແຕ່ກະເມື່ອຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຊິອົດທົນສູ້ໃຫ້ມັນແລ້ວຕອນຫຍ້າຕອນນີ້ເນາະ ໃຫ້ແລ້ວ ຈຶ່ງຈະພາທີມງານໄປຫາຮັບປະທານອາຫານຢູ່ພຸ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວັດພະທາດອີງຮັງເນາະ ຫຼາຍທ່ານກໍຊິຮູ້ຈັກດີຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຂາຍເຂົ້າປຸ້ນ ຂາຍເຝີ ຂາຍອີ່ຫຍັງມີຄົບເບິດເລີຍຢູ່ຫັ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕາວັນຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບຄລິບເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີໄປເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.